สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันในสถานการณ์รักของคุณ เป็นบางกรณีกรณีไปนะคะ มากันที่ธาตุแรกธาตุลม เมถุนตุลกุม มากันที่คำถามของคนที่เงียบหาย เขาจะเงียบหายจากเราไปเลยไหม เขาจะไม่กลับมาอีกแล้วใช่ไหม การเงียบหายของเขาบ่งบอกถึงอะไร โอเคไหมมาขอดูในสถานการณ์ของคุณที่เป็นอยู่ก่อน สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในด้านของความรัก คุณเจอรักแบบไหนมา คุณเจอรักแบบไหนมา อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ก็เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ในวันที่ 27 สิงหา ที่เรียนที่เปิดนานเพราะว่าต้องการให้คุณลงทะเบียนเสร็จเพื่อจะเอาไพ่แล้วก็เอาหนังสือไปเพื่ออ่านหนังสือตีความหมายไพ่ให้ได้ก่อน ถ้าคุณตีความหมายไพ่ไม่ได้ คุณก็ จำถ้าคุณไม่รู้ความหมายไพ่คุณก็จะตีความหมายไพ่ไม่ได้ โอเคไหม สนใจแอดไลน์มาคุยรับแค่ 10 ที่นั่งเท่านั้น อาจารย์ไม่ได้เปิดบ่อย คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ 7 แล้ว gen 7 แล้ว gen 7 แล้วนะคะ นานๆเปิดทิ้งอ่ะถ้าสนใจก็รีบลงทะเบียนนะคะ โอเคไหมอ่ะไพ่ใบแรกของคุณค่ะ Nine of Pentacles ความรู้สึกตอนนี้นะไปเรื่อยๆ กับสถานการณ์ต่างๆ งานเงิน มีงานมีเงินหาความมั่นคงค่อยๆค่อยๆเป็น ค่อยๆไป มีอุปสรรคกับชีวิตอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะจ๊ะ อารมณ์ของความรักความใคร่มองไม่ค่อยเห็น ถ้ารักใครอยู่ก็ยังคงรักอยู่แบบนั้น เป็นความรักที่ยังเก็บเขาไว้ในใจ ในความรู้สึก ในความทรงจำประมาณนั้น แต่ก็ไม่คิดจะทำอะไรหรือพยายามอะไรกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มามากไม่รู้ว่าการทำอะไรลงไปทำแล้วจะได้อะไรกลับคืนตอบแทนมาไหม แต่ในบางครั้งใจของคุณยังรู้สึกถึงการรอคอยค่ะ การรอคอยที่ใครบางคนจะกลับมาไหม เขาจะทักเราไหมเขาจะมาง้อเราไหมเราจะได้ข่าวเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้น รักของคุณที่ผ่านมาอาจจะเป็นลักษณะของรักทางไกลบางคนเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา วัฒนธรรม การเฝ้ารอ มันเหมือนกับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรารออะไรอยู่เนาะเราไม่รู้ ว่ารออะไรอยู่ ยังบางทีก็ตอบคำถามของตัวเอง มันเป็นอาการของคนที่ยังตัดใจไม่ได้ยังตัดใจไม่ได้ ยังคิดถึงเขา ยังรักเขา ยังมีเขาอยู่ในใจมากกว่า แต่ถามว่าตัวเองก็รู้ถึงความสัมพันธ์นี้ว่า มันดูเหมือนจะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงด้วยเหตุผลต่างๆเหตุผลในเรื่องของระยะทางด้วยเหตุผลของเขาที่มาเจอเราไม่ได้ด้วยเหตุผลของเขาที่มันมีความแตกต่าง ลักษณะแบบนั้นนะคะต่างคนต่างออกจะเสียใจเหมือนกันกับความสัมพันธ์นี้ เหมือนต่างคนต่างรอคอยนะ รอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้วนเวียนกลับมาเจอมาพูดมาคุยมาทักทายกันอีก อาจจะเป็นในเรื่องของอายุ วัฒนธรรมศาสนา หลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบ ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันเหมือนว่าอาจจะมีทั้งปัญหาต่างๆเหตุผลของตัวเองเหตุผลของคุณเหตุผลของเขาอะไรอย่างเงี้ย ไพ่มีคนเสียใจอยู่ตรงนี้เสียใจเสียดายที่บางสิ่งบางอย่างที่ตอนเราอยู่เราอาจจะรู้สึกถึงไม่ได้ทุ่มเทหรือการทำอะไรที่มากเท่าที่ควร เลยเกิดความเสียดายว่ามันจบถ้าความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปก็มีความเสียใจเสียดาย กับบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาแล้วเราไม่ได้ทุ่มเท ถ้ารู้แบบนี้เราอาจจะทุ่มเทกับความรักนั้นให้มากกว่านี้ บอกความในใจเขาให้มากกว่านี้หรือสื่อสารอะไรให้มันมากกว่านี้ก็ได้ หรืออาจจะแบบพยายามในความสัมพันธ์มากกว่านี้ก็เป็นไปได้เหมือนเวลาพอเวลามันผ่านไปแล้วเราสูญเสียอะไรไปบางสิ่งบางอย่างอะดมคุณรู้สึกถึงความเสียใจเสียดายรู้อย่างนี้ก็ไม่ทำแบบนี้สักดีอะไรเงี้ยรู้อย่างนี้ทุ่มเทไปให้เยอะๆรู้อย่างนี้พยายามประคับประคองไว้ที่จะไม่ห่างกันไป ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างที่บอกอะด้วยเหตุและผลของคุณเองอะมันมองถึงอนาคตของความสัมพันธ์นี้ก็ค่อนข้างจะไปยากก็เลยอาจจะคิดว่าการอยู่กับสถานการณ์นี้น่าจะดีกว่า ลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะ หรือคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาค่อนข้างหน้าตาดีอ่ะหน้าตาดีเขามีช้อยเยอะอาจจะเป็นเขา ออกอาการของคนเจ้าชู้อ่ะ ละมุนคนเจ้าชู้คนละมุน คนที่อาจจะตัดสินใจ ด้วยเหตุและผลหรือตัวคุณเองก็เป็นคนที่ตัดสินใจด้วยเหตุและผลก็ได้นะคะ หรือเราไม่ไว้ใจเขาในความรักความสัมพันธ์นี้เรารู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้มากแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าการที่เราจะเดินเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นมันจะทำให้เราต้องเสียใจไหมเหตุผลเยอะอะคิดเยอะเขาเรียกว่าคิดเยอะ หรือบางคนอ่ะก็ลองกระโดดลงไปในความสัมพันธ์นั้นเรียบร้อยแล้วแต่พอกระโดดลงไปมันก็ไม่ได้ เติมเต็มจิตใจของเราเท่าที่ควรหรือเท่าที่เราคิดได้ มันมีใครในที่นี้มีอิสระมากเกินไป เป็นคนที่รักอิสระไม่ผูกพัน เพราะฉะนั้นการที่เขามาคอมมิตกับเรา หรือการที่เขามา อ่อยมาหวานมาอะไรกับเราแบบนี้เราก็เลยไม่ได้คิดว่าเขาอาจจะมาแบบด้วยความจริงใจ จริงๆเราก็ชอบเขานั่นแหละทำไมเราจะไม่ชอบทำไมเราจะไม่รัก รักและชอบแต่กลัวความผิดหวังมากกว่า คุณอาจจะรู้ background ของเขาดีก็ได้ ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาก็ไม่ธรรมดา ก็เลยกลัวว่าจะเป็นคนที่แบบมารักสนุกแล้วไม่ผูกพัน ถ้าเรากระโดดลงไปเล่นกับเกมของเขา เราอาจจะเสียใจก็ได้ ลักษณะของความสัมพันธ์ของคุณนะ อยู่ในอาการของการที่มาโฟกัสอยู่กับตัวเองแล้วล่ะค่ะ โฟกัสกับงานไปเรื่อยๆชีวิตของคุณก็ยังก็ดีก็มีความสุขดีเหมือนตอนนี้อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ แต่ใจบางครั้งมันเกิดอาการของการรีรอรีรอรอเดินไปข้างหน้าก็จริง แต่ก็มีหันหลังกลับไปมอง สิ่งเก่าๆนะจ๊ะอารมณ์นี้อ่ะ คนที่เงียบหายค่ะ เขาจะหายไปเลยไหมคนที่เงียบหายเนี่ยเขาจะหายไปเลยไหมเขาคิดยังไงกับคุณก่อน มาดูก่อนมาดูก่อนเขาคิดยังไงกับคุณ ในความรู้สึกของเขาเขาคิดอย่างไรกับคุณบ้างนะตอนนี้คะ เขาคิดอย่างไร เขาคิดว่าคุณเป็นคนเก่งโชคชะตานำพาให้เรามาต้องพบต้องเจอกัน นั่นแหละเขารู้ว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ เขารู้ว่าคุณอาจจะไม่เข้ามาอยู่ในเกมนี้ก็ได้ในเกมความรัก หรือใครบางคนมีเจ้าของแล้วเขาก็มองว่าความคือต่างคนต่างมีเหตุผลแม้เขาก็คิดว่าคุณไม่เข้ามาแต่คุณก็คิดว่าเขาจะไม่เข้ามา มันมีคนในที่นี้ที่เป็นคนฉลาดใช้คำพูดที่ดีเพื่อเหนี่ยวรั้งกันไว้ เขาคิดยังไงกับคุณเขามองคุณเป็นคนฉลาดมากนะเก่งฉลาดแล้วก็รู้ทันคนอารมณ์เนี่ย เขาคิดอย่างนี้แหละ เขามีใจให้คุณไหมล่ะเขามีใจไหมคะ เขามีใจไหม มีสิทำไมจะไม่มีล่ะมีใจ ใช่คุณอาจจะดีลกับคนธาตุ ราศีสิงห์ค่ะธาตุดินผสมกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก ชอบไหมล่ะชอบสิ ถามว่าชอบไหมมีความชื่นชมมีความชื่นชอบเป็นอย่างมาก ดูแอบออกแนวแนวแล้วอยากจะไปด้วยอยากจะไปด้วยต่อ แต่มันติดที่ว่า คุณเป็นคนอ่านยากไม่แน่ใจในความเป็นคุณเลยว่าในความเป็นคุณนั้นเหมือนเขาก็รู้สึกเหมือนคุณชอบเขานะแต่ว่าในบางรู้สึกเขาดูเหมือนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เรามาดูกันซิว่าคนที่เงียบหาย เขาจะเงียบหายไปเลยไหมคนที่เงียบหายค่ะเขาจะเงียบหายไปเลยไหม เดี๋ยวก็กลับมา บางคนนะในบางคนอาจจะยังคิดถึงกันอยู่ใช่คิดถึงสิกลับสิใช่ เหมือนถามว่าเงียบหายไปเลยไหมไม่เงียบหายไปเลยหรอกค่ะคุณอาจจะได้ข่าวสารเขาอาจจะไม่ได้เจอตัวเป็นๆเนาะแต่ก็ยังไม่ได้ขาดกันหรอกความรู้สึก เพียงแต่ใครบางคนมีภารกิจมีหน้าที่เป็นของตัวเอง เขาอาจจะต้องต่อสู้กับตัวเขาเองอยู่หรือว่าต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นที่เขายังไม่ได้ทักไม่ได้ทายไม่ได้กลับมายังไม่ได้ส่งข่าวมาบอกเพราะว่าเขาอาจจะมี ธุระเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับชีวิตของเขาที่เขาต้องจัดการ แต่ถามว่าเขาคิดถึงไหมคิดถึงมากคิดถึงมาก Six of Cups คิดถึงช่วงเวลาดีๆช่วงเวลาที่เราเคยมีกันและกันช่วงเวลาที่เราอาจจะคอมเมนต์กันคุยกันพูดกันเคยแหย่เย้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดถึงมากแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจนะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาทั้งที่บางทีเขาก็บ่งบอกว่าเขามั่นใจว่าคุณก็ชอบเขาอะแต่ในบางครั้งก็ไม่แน่ใจ เขาจะหายไปเลยไหม บางครั้งเขาอยู่ในอาการของการตัดสินใจไม่ได้ ว่าเขาควรที่จะหายไปเลยไหมหายเงียบไปเลยไม่ส่งข่าวบอกหรือในบางครั้งเขาอาจจะมองถึงการถ้าส่งข่าวหาคุณถ้าทักทายคุณมาในความสัมพันธ์นี้เราอ่ะ จะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนซึ่งกันและกันและอย่างที่เขาอาจจะยังไม่ส่งข่าวหาไม่ทักไม่ทายกลับมาเพราะเขายังไม่แน่ใจในตัวคุณมากเท่าที่ควร ยังไม่แน่ใจเหมือนคุณมีกำแพงใส่เขาอะเขารู้สึกถึงกำแพงลึกๆที่คุณมี มันเหมือนคุณรักเขานะคุณชอบเขาด้วยเขารู้สึกได้เพียงแต่คุณมีกำแพงที่จะไม่เทใจมาทั้งใจเนี่ย เขาก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคุณเหมือนไม่ชอบเขาเลย เหมือนคุณไม่ได้ตั้งใจจะไปกับฉันทั้งที่ใจของคุณน่ะโอ้ยมันหวั่นไหวมันอยากจะไปตรงนั้นแต่เขาคิดไงเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้เต็มที่กับเขา เหมือนคุณก็มีกำแพงใส่เขาเหมือนกันคือบางครั้งการคิดน่ะแล้วไม่ได้พูดออกไปมันค่อนข้างคิดไปคนละทิศคนละทางคนละแง่คนละบวกบางทีคนนี้ก็รักเหลือเกินแต่มันไม่ทักไปเพราะมีเหตุมีผลแต่คนนั้นไม่รู้ไงคิดว่าก็ไม่สนใจฉันใช่ไหมถ้าไม่สนใจฉันฉันก็ไม่สนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แข็งต่อแข็งปากแข็งทั้งคู่ค่ะปากแข็งทั้งคู่ เป็นคนเงียบๆเป็นคนปากแข็งแล้วพวกกลัวเสียฟอร์มอาจจะฟอร์มเยอะฟอร์มจัดหรือว่ากลัวจะตกเข้ามาตกหลุมพรางในความสัมพันธ์ก็เป็นได้ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์มีใครบางคนในที่นี้คือคุณสองคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ commit กันอ่ะมันอาจจะคุยกันชอบกันแล้วอาจจะยังไม่ได้ไปถึงขั้นไหนแล้วยังไม่ได้เป็นอะไรกันไม่มีสถานะอย่างเงี้ยมันก็ดูเหมือน เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันนะแต่แล้วเรา commit ไปแล้วมันจะโอเคไหมอีกคนไม่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งไม่แสดงออกถึงความชอบมาอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้แสดงออกถึงการตอบกลับไปเช่นเดียวกันอารมณ์ประมาณนี้ เขาตัดสินใจอยู่แหละเขาภาวะพะวงกับการตัดสินใจของเขาว่าการตัดสินใจที่จะทักมาเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกผูกจิตผูกใจแล้วผูกพันกับคุณมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าถ้าเจอคุณปฏิเสธหรือเจอคุณไม่รักขึ้นมาเขาก็ค่อนข้างจะชอกช้ำอารมณ์นั้นแต่ถามว่าจะกลับมาไหมจะเงียบหายไปเลยไหมไม่เงียบหายไปเลยหรอกให้เขาอยู่ในพื้นที่ของเขาเพื่อจัดการกับธุระส่วนตัวจัดการกับปัญหาของเขาในเรื่องของชีวิตของคนเราต้องมีปัญหาถ้าเขาจัดการตรงนั้นได้เดี๋ยวเขาก็ส่งข่าวกลับมาค่ะยังคงความคิดถึงอยู่ยังคงมีคุณไว้ในใจยังคงไม่ได้ตัดรอนคุณอาจจะแบบไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะยังมีโอกาสเห็นไพ่ใบนี้แล้วยังมีโอกาสแต่เพียงแต่ให้เขาตกตะกอนตกผลึกในความคิดก่อนว่าเขาจะกลับมาเนี่ยคนเราบางทีจะเสี่ยงก็ไม่เห็นเป็นไรอะไรอย่างนี้ให้เขาตกผลึกก่อนนะจ๊ะก็เป็นข่าวดีสำหรับ ธาตุลมเมถุนตุลกุมคนที่เงียบหายยังไงหรือในบางคนนะ ก็ได้ยังได้รับข่าวสารกันไม่ว่าทางตรงทางอ้อมยังอยู่ในเพื่อนฝูงเดียวกันเพื่อนมาเล่าให้ฟังคนนี้เอาข่าวมาบอกเราอย่างเนี้ยคือมันไม่ได้หายกันไปปื๊ดหายกันไปเลยอารมณ์นั้นนะจ๊ะ โอเค ขอให้พวกคุณโชคดีและสมหวังในความรักกันแล้วกันนะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งด้วยเวลามีคลิปของอาจารย์แจ้งเตือนไปก็จะได้มีกระดิ่งเตือนของคุณนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ